วันนี้นะคะมากับผู้ต้องสงสัย3คน
มันมหัศจรรย์เกินที่จะเป็นเรื่องจริงครับ
พี่ทำรายการผีมาตั้งนานไปบ้านร้างที่เฮี้ยนๆมาเยอะมาก
ยังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอผีกระทุ้งกลับเลย
ทางการแพทย์เขาเรียกว่าวันล้างวอร์ดคือวันที่แบบว่า
โหดจัง
ไม่มีคนไข้เลย
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องทิมมี่ทามเหมือนเคยนะคะ และตอนนี้ค่ะ แน่นอนมากับไฟฉายอย่างนี้ เราอยู่ในรายการเรื่องเล่าก่อนนอนค่ะทุกคน เย้ วันนี้นะคะมากับผู้ต้องสงสัย3คน ว่าจะมาโกหกอะไรเราอีกหรือเปล่าทุกคน
ไม่มีเรื่องจริงทั้งนั้น
<laughs> ได้ข่าวว่ามีเรื่องราวส่งมาจากน้องๆเยอะเลย ส่งมาได้อีกนะคะ ก็คือจะทำไปเรื่อยๆค่ะ รายการนี้ถ้ายังมีคนดูอยู่ก็ทำเรื่อยๆถ้าไม่มีคนดูก็ไม่ทำนะทุกคน <laughs> ก็ส่งมาไว้ก่อนนี่ค่ะ อีเมลนี้เลย อีเมลนี้อันเดียวพอนะ อีเมลอื่นเดี๋ยวทับทิมเห็นนะทุกคน อันเนี้ยไม่เฉลยแค่ในนี้พอ อย่าลืมใส่เฉลยใส่ Facebook IG อะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะทุกคน มาเริ่มเลยดีกว่า คนแรกใครก่อนดี
หนูเอง
เพราะตาลยังจำเรื่องไม่ได้
ใช่
ใช่
โดนหลอกเขาบอกว่ามาจาก Epic Time ก็เลยขึ้นมาอ้าว
เฮ้ ย
เขาผิ
ตาล
ดรายการนะเด็ก
โอเค มาเลยค่ะ คนแรกของเรานะคะ
ปุ้ย
เรื่องเล่าจากน้องเจนอีกแล้วแต่คนละเจน
จาก น้องเจนไม่มีเจนคราวที่แล้วจิมมี่
อ๋อรอบที่แล้วจิมมี่รอบที่แล้วจิมมี่ รอบนี้น้องเจนจุฑามาศมาพร้อมกับเรื่องเล่าที่การเป็นสภานักเรียน
ขอ ชื่อเรื่องมีชื่อเรื่องไหม
ไม่มีชื่อเรื่อง
ยังไม่ได้แต่งเลย
ตั้งเลยเนี่ยตอนนี้ตั้งเลย
สภานักเรียน
สภานักเรียนชื่อเรื่องว่า
สภานักเรียน
สภานักเรียนโอเค
ชื่อเรื่องเอามาจากคำแรกของประโยค ไม่คิดเพิ่มเลย
ไม่ใช่ คือน้องเจนเนี่ยเขาเป็นสภานักเรียนของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแล้วเขาก็จะมีเพื่อนๆสภานักเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้ในตอนเช้าทุกวันอะสภานักเรียนก็จะต้องทำหน้าที่ไปตรวจเช็คดูว่ามีเด็กที่แอบโดดแถวหรือเปล่า
ไม่ตัวแถว
แอบโดดแถวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็ไปทำการตรวจเช็ควันนี้ก็เป็นวันปกติเขาไปตรวจเช็คปกติในตึกนู่นนี่นั่นในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กจะชอบแอบในห้องน้ำใช่ปะทีนี้เขาก็เลยเดินไปหลังตึกที่เป็นห้องน้ำอยู่เขาก็เดินเข้าไปดูกับเพื่อนหลายๆคนอะไรอย่างงี้พอเช็คไปสักพักหนึ่งก็มีน้องในทีมคนหนึ่งที่แบบ เปิดประตูห้องน้ำห้องเนี้ยไม่ได้เขาออกไปเช็คคนเดียวคนนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่เรียกเพื่อนไปว่าเขาเปิดประตูห้องน้ำห้องนี้ไม่ได้เหมือนมีคนอยู่เลยคือปกติแล้วอ่ะหน้าที่ของสภานักเรียนคือเดินเข้าไปเช็คดูความเรียบร้อยถ้าเกิดไฟเปิดอยู่ก็ปิดซะหรือว่าประตูห้องน้ำห้องไหนที่มันปิดอยู่ก็เปิดให้เหมือนให้ดูว่าไม่มีคนอยู่นะเข้าได้อะไรอย่างงี้แต่ด้านมีห้องนึงที่เปิดประตูเข้าไปไม่ได้
โกนพัง
ไม่ใช่เขาพยายามแล้ว
โอเค
<laughs> เขาพยายามเปิดแล้วเขาก็เลยมาเรียกเพื่อนๆเขาไปดูว่าเอ้ยช่วยมาดูหน่อยซิห้องนี้เหมือนมีคนอยู่แบบเปิดเข้าไปไม่ได้เขาก็เลยทุกคนก็เลยมาดูที่ห้องนั้น
อีเอ็กไปเอ็กมาอยู่เนี่ย
ประตูติดประตูหรือเปล่า
เสร็จแล้วเขาก็มาช่วยกันดูน้องเจนเองก็เลยไปเคาะประตูป๊อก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  มีใครอยู่ไหมคะมีน้องนักเรียนอยู่ในนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องถามก่อนเพราะบางทีอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายข้าวมาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้เขาก็เคาะประตูถาม เสร็จแล้วเสียงก็ตอบกลับมาว่าใช่ค่ะใช่ค่ะ มีเสียงตอบมาใช่ค่ะใช่ค่ะมันเป็นห้องน้ำหญิงเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นน้องนักเรียนออกมานะคะเดี๋ยวต้องไปเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยจะให้ไปเข้าแถวแล้วเสียงก็หายไปเงียบเขาก็เลยพยายามเคาะเรียกเคาะเรียกเรียกอยู่ตั้งนานน้องก็ไม่ออกมาทีนี้ในใจทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยน้องเป็นอะไรหรือเปล่าถึงไม่ยอมออกมาข้างนอกหรือสลบหรืออะไรเพราะถ้าเกิดมาตามขนาดนี้แล้วเป็นคนปกติก็ต้องยอมรับแล้วออกมาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพยายามเปิดประตูเข้าไปก็เปิดไม่ได้ทีเขาเลยไปเรียกคุณครูมา พอไปเรียกครูมาเสร็จครูก็มาดูแต่ครูที่มาดูเป็นผู้ชายเขาก็เลยบอกว่า ลองแบบเรียกอีกทีให้นักเรียนผู้หญิงเข้าไปเรียกอีกทีเขาไม่อยากปีนดูหรืออะไรขนาดนั้นก็เข้าไปเรียกอีกทีก็ไม่มีเสียงอีกสักพักหนึ่งครูก็เลยมาเปิดประตูแบบเหมือนจะกระทุ้งประตูเข้าไปอ่ะแบบจะพังประตูเข้าไปแล้วก็มีเสียงพังประตูมาจากข้างในแบบเสียงตึ้งมาจากข้างในครูก็เลยตึ้งกลับไปแต่พอเปิดประตูเข้าไปแล้วอ่ะสรุปแล้วในห้องน้ำนั้นไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่สักคนคือได้ยินเสียงตอบกลับมาแล้วไม่ได้ยินแค่คนเดียวคือได้ยินทุกคนที่อยู่ตรงนั้นว่าตอบมาว่าใช่ค่ะใช่ค่ะหมดยังจบ
อ่ะ
เรื่องปลอม
ฟังความคิดเห็น
เฮ้ยคุณมาคุณน่ะ
ฟังความคิดเห็นอะตอมพี่ว่าอะไรอะ
ทำไมถึงเรื่องปลอม
ผมรู้สึกว่าคือแบบมันเหนือธรรมชาติเกินถ้าแค่เป็นเสียงตอบกลับมายังตอนแรกจะเชื่อแล้ว แต่เหมือนแบบพอมาถึงจุดที่แบบมีแรงกระทุ้งกลับมารู้สึกว่าไม่น่าใช่มันอภินิหารเกินไปอภินิหารเกินไปสำหรับเรื่อง โรงเรียนตอนกลางวันน่ะมันมหัศจรรย์เกินที่จะเป็นเรื่องจริงครับ
แล้วแต่
อ่ะพูดกันว่าไง
ไอ้ผู้กวย
อาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าหนูเป็นเด็กแสบๆไงเข้าไปแอบในห้องน้ำเงี้ย
เป็นเด็กอะไรนะ
แสบ
อ๋อเด็ก
แสบ
เซ
แบบเข้าไปแอบในห้องน้ำเงี้ยพออาจารย์มาใช่ปะเขาก็ปีนเข้าไปอีกห้องไง
ไปนะคะ
พอปีนั้นคนก็อาจจะเห็นเพราะคนมันมามุงเยอะ
สรุปว่าเป็นเรื่อง
อาจจะจริงก็ได้
อาจจะจริงแต่อาจจะเป็นคน
เนาะ
ใช่
อ่า
พี่คิดว่าเป็นเรื่องปลอมค่ะ
เขาตอบมาแล้วว่าเรื่องปลอม
ใช่
คำตอบก็คือ
คือ
เรื่อง จริงค่ะจริง
จริงเหรอ
จริงเหรอมีเสียงกระทุ้งกลับด้วยนะ
ใช่
จริงเหรอ
กละ
อันนี้มัน
จริง
เว้
เหลือมันแบบหน้า
เหนือธรรมชาติ
เหลือเชื่อเกินไปหน่อย
มันอภินิหารแต่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
จริง เรื่องจริงเรื่องจริงเขาเล่ามาอย่างนี้ว่าเขาแจ้งมาว่าเรื่องจริง
อาจจะเป็นแบบเสียงกระทุ้งประตูแล้วประตูแล้วมัน
แต่แบบ
ประตูมันลมหรืออะไรหรือเปล่า
เสียงมันเอ็กโคกลับหรือเปล่าเสียงสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อาจจะอย่างนั้นแต่เขาอะเล่ามาอย่างนี้จริงๆแต่เปิดประตูไปแล้วไม่เจอใครแต่ได้ยินเสียงใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่ทำรายการผีมาตั้งนานไปบ้านร้างที่เฮี้ยนๆมาเยอะมาก
ยังไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอผีกระทุ้งกลับเลย มันเกินไปหรือเปล่า
พี่ทีมดูฝั่งนู้นพี่ทีมดูฝั่งนู้นไหนอะพูดกัน
ใช่ ผู้กันเห็นขนาดนั้นเห็นอยู่ต่อหน้าเรียกให้เขาทำเขายังไม่ทำเลยอ่ะจริงหรือเปล่า
อภินิหารอภินิหารไงแบบมีแรงกล้าพอดีคือตอนนั้นสู้อ๋อมึงจะเปิดแล้วเปิดกลับเลยแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคทุกคนนะคะก็สรุปเป็นเรื่องจริงค่ะเรื่องนี้โอ้โห MVP ไปเลยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
เรื่องจริง เราหลอกพี่น้ำทิพย์สำเร็จนะคะ
เอาไปเลยน้องเจน
มาคนต่อไป
และคนต่อไปคือ
น้องตาลเอง น้องตาลจำสคริปต์ได้แล้วมา
มาใน เฮ้ย
น้องตาลท่องมาแล้ว
อย่าดิน้องตาลมาในเรื่องเล่าของ
โอเค เรื่องเล่าจากน้องโจรี่เกลโคล่า
โจลี่เจล
โจรี่เจล
เอาเป็นว่าขึ้นให้ตรงนี้
ขึ้นดูเอาดูเอา
อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วย
โจลี่เจลโคล่าครับผมน้องโจลี่เจลโคล่า
ปูปูปู
ต้องมีชื่อเรื่องมาอันนี้
ไหนเพื่อนก็เล่ามาแล้ว
มีละไหนๆก็มีแล้ว ชื่อเรื่องว่า
โอ้
เออ
ย
เป็นไรอะปากอะ
วิญญาณหลอนกลาง ICU
โอ้
มีชื่อเรื่องจริงวะ
น้องโจลี่เจลเนี่ยเขาเป็น นางพยาบาลประจำ
อ๋อ
เขาเรียกว่าฝ่ายแผนก ICU
วอร์ด
ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งใช่แล้วเรื่องของเรื่องคือวันนั้นน้องเข้าเวรดึกช่วงเวลาน่าจะประมาณที่น้องเห็นมาคือ
โอเค
4 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง
อ๋อโอ้นาน
อ่า
แล้ว
มากเลยนะ
ใช่กะดึกของพยาบาลครับแล้ววันนั้นคือมันจะเป็นวันที่เขาบอกว่าเป็นใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่น้องเล่าว่าเป็นวันที่เขาเรียกว่าคืนนั้นเป็นคืนที่ไม่มีคนไข้เลยซึ่งเขาจะเรียกคืนพวกนี้ว่าวันล้างวอร์ด
อืม นี่
เฮ้ย
วันล้างวอร์ดในศัพท์พยาบาลศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกว่าวันล้างวอร์ดคือวันที่แบบว่า
โหดจัง
ไม่มีคนไข้เลย
อ่าอ่าก็คือวอร์ดว่าง
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ใช่วอร์ดว่างใช่เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่
มันมีช่วงที่วอร์ดว่างด้วยเหรอ
ใช่
จะมี
เขาก็จะเรียกกันว่าวันล้างวอร์ดนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันว่า ICU เนี่ยคนเสียชีวิตเยอะมากทั้งอุบัติเหตุทั้งอะไรก็แล้วแต่แล้วคืนนั้นเป็นวันล้างวอร์ดก็คือไม่มีคนไข้คนที่แก๊งพยาบาลเขาครับก็เขาก็จะนอนกันนี่แหละ คือไม่มีคนไข้เขาก็จะไปนอนกันแต่ว่าเป็นการนอนที่แบบยังเฝ้าเคาน์เตอร์อยู่นะไม่ได้ไปแบบนอนโดยการนอนของเขาเนี่ยก็คือการเอาเก้าอี้มา 3-4 ตัวให้พอเอนให้พอนอนลงไปได้
อืม อ่า
อ่ะพอตกกลางดึกเขาก็นอนกันแต่ว่าน้องคนเนี้ยที่ส่งเรื่องราวมาเนี่ยเขาเป็นคนเดียวที่ยังไม่หลับเขาก็นั่งอยู่กลางคืนอะไรแบบนี้แล้วมีจังหวะหนึ่งเล่าว่าเห็นเงาเดินออกมาจากห้องสุดท้ายของ ICU ซึ่งแต่คืนนั้นไม่มีคนแล้วมีแต่แก๊งพยาบาลหรือว่าคนที่เฝ้าเวรวันนั้นเขาเห็นเงาเดินออกมาจากห้องสุดท้ายของ ICU ครับแล้วก็เดินออกมาออกมาออกมาจนมาหยุดอยู่เสากลางวอร์ดซึ่งน้องอธิบายว่ามันจะเป็นแบบเหมือนอยู่หลังเคาน์เตอร์อะไรแบบเนี้ยแล้วเห็นเงากำลังแบบยืนจ้องมองพวกพยาบาลที่นอนกันอยู่แบบยืนจ้องเลยแต่เหมือนจังหวะนั้นเขาอาจจะยังไม่เห็นน้องคนนั้นหรือเปล่าแล้วน้องคนนั้นพยายามเพ่งเพ่งจนเหมือนจังหวะหนึ่งเขาเห็นแล้วเขาก็หายไป เป็นเงาหายไปเลย
อืม
แต่จังหวะนั้นมีแค่น้องคนเดียวที่
ตื่นอยู่
อยู่ที่ตื่นอยู่คนอื่นไม่มีใครตื่นเลยแล้วพอเช้ามาน้องคนนี้เขาก็ไปเล่าให้เพื่อนๆ พยาบาลฟังว่าเมื่อคืนเขาเจอแบบนี้แบบนี้นะแล้วเพื่อนๆพยาบาลเขาก็เล่ากลับมาว่าเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันอาทิเช่นเคยโดนเขย่าเตียง เคยโดนแบบตีก้นเคยได้ยินเสียงนู่นนี่นั่นบ้างแต่ก็สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเงานั้นคือคนหรือผีหรืออะไรประมาณนี้ครับน้องโจลี่เจลโคล่า
ไม่น่าใช่คนนะทุกคน
แป้งคิดว่าไงเป็นเรื่องจริงหรือ
หนูคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง อะไรอ่ะหนูก็ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าในโรงพยาบาลอะยังไงมันต้องมีอยู่แล้ว 100%
บุกันนะ
อะไร มันเชื่อคำอยู่ในหัวไงแต่มันไม่ออกมาที
เรื่องจริง
ใช่
เชื่อทุกเรื่องผู้กันอะ
เอ้าไม่แต่ว่ามันจะมีแบบเอะในหัวหน่อยนึงไงแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบโรงพยาบาลอะคำว่าโรงพยาบาลอะมันต้องมีอะใช
มันดูเป็นไปได้หมด
ใช่มันดูเป็นไปได้มันแบบ
่ ใช่
เป็นงงเป็นเงาเป็นอะไรอย่างเงี้ยมัน
แต่ดูเขย่าตัวเลยนะ
มีอยู่แล้ว
แถว
เอาเตียง
ที่
เตียง
เขย่าเตียง
เอา
เอาพี่เมื่อกี้ผีพี่กระทุ้งเปิดประตูได้เลย
ว่าแรงกว่าเขย่าเตียงอีก
โอเค ทุกคนคือจะบอกว่าเรื่องนี้มันดูเป็นไปได้จะลองทายค่ะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลมันอย่างที่บอกว่ามันมีเยอะมันเป็นจุดที่แบบเอ้ยคนป่วยคนเสียชีวิตอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาเห็นเป็นแค่เงาซึ่งเป็นเงาเนี่ยมันไม่ได้ว่าเห็นเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยอันยังอาจจะน่าเชื่อถือน้อยกว่าแต่เห็นเป็นเงานี่เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้สูงเพราะว่าในสตูเราก็เห็นกันเยอะแยะเงาคิดว่าน่าจะจริงค่ะและคำตอบก็คือ
ใช่
เรื่องจริงครับ
เฮ้ยตอนนี้
เป็นเรื่องจริงจากน้อง
โจลี่เจล
โจลี่เจลเป๊ปซี่โอเค
โคล่า
โจลี่เจลโคล่าครับผม
อ๋อโคล่า
โคล่า
อ๋อโอเคนึกว่าโคราชอะไรขึ้น
ไปเวนั้น
โคล่าโคล่า
มา อ๋อจอรี่เจลโคล่านะคะ
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
อันนี้น้องเขาเขียนฝากมาบอกด้วยนะว่าเขาเป็นพยาบาลที่แบบว่าติดตามรายการเราอยู่อย่างเงี้ยแบบอยากจะให้บอกว่าไม่ได้มีแค่เป็นแบบว่าน้องๆเด็กๆเท่านั้นเขาก็แบบว่าเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ติดตาม
โอ้
เอ้า
รายการชอบมากกดแคมกดไข่อยากให้ทำเยอะๆอย่างงี้
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
มา
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มา
มา
อุ้ยไอ้พวกผีเข้าวะเนี่ย
เฮ้ย
กำลังคิดอยู่คิดอยู่เอ๊ะ
และเรื่องนี้เป็นเรื่องจาก
จริง
เรื่องของน้องไอซ์
น้องไอซ์
ไอ ซ์
ไอ้สื่อ
น้องเรื่องนี้คือแบบเป็นเรื่อง
เอาไม่มีชื่อเหรอ
แน่ขอชื่อเรื่องก่อนขอชื่อเรื่องก่อน
บ้านคุณยาย
อ๋อ
โอเค
โอเค บ้านคุณยายบ้านคุณยาย
มาจากประโยคเลย
ใช่ คือน้องเกริ่นมาว่าแบบเนี่ยน้องเป็นคนมีเซนส์แต่ว่าไม่ได้แรงมากอะไรอย่างนี้แล้วมันจะมีแบบช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยน้องก็ไปนอนบ้านคุณยายเหมือนจะไปสังสรรค์อะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็จะมีน้องมีลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้มันจะมีจังหวะหนึ่งคือตอนเย็นๆเขากินเลี้ยงอะไรกันอยู่อย่างนี้กินเลี้ยงกันเสร็จก็เก็บของแล้วก็พอเก็บของเสร็จปุ๊บน้องอ่ะหันไปทางศาล ก็คือเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยสีเขียวสวยเลยแบบคล้ายๆชุดไทยที่เป็นชุดไทยประยุกต์เหมือนชุดลิเก
อื
ใช่คือสีเขียวสวยเลยแบบยืนอยู่ข้างหน้าน้องก็เลยแบบมองจ้องเพราะว่าเขาสวยอะไรเงี้ย
ม อืม
มองจ้องแบบจ้องไปเลยทีนี้จนพ่อเดินมาทักว่าแบบมองอะไรลูกทำไมไม่เข้าไปนอนกับยาย
อืม
อะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบอ๋อไม่ได้มองอะไรก็เดินเข้าไปแล้วก็นอนกับยายอะไรเงี้ย สักพักหนึ่งน้องก็แบบพอนอนกับยายปุ๊บเช้าวันถัดมาน้องก็บอกว่าเออเนี่ยหนูว่าเห็นแบบเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะไปเล่าให้พี่ฟังแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพี่ก็เคยเหมือนกันคนเนี้ย ที่ใส่ชุดแบบเนี้ยคือมาเข้าฝันพี่เขาเหมือนกัน
อืม
ว่าแบบเออเนี่ยเขามาอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าในฝันอะก็คือพี่อะถามไปว่าแบบ <coughs> เป็นอะไรทำไมถึงอะไรเงี้ยสรุปก็คือเหมือนกับเขาพูดมาประมาณว่าแบบเออเนี่ยเขาอะเป็นนางเอกลิเกเก่าใช่แล้วเขาอะโดนฆ่าแล้วก็โดนฝังอยู่ใต้พื้นดินตรงที่เป็นบ้านของคุณยาย
อ๋อ เอา
ใช่แล้วทีนี้น้องก็เลยแบบอ๋อโอเคโอเคพอได้ยินแค่นี้ปุ๊บน้องก็เลยเข้าบ้านแล้วก็นอนเลย
อืม
ก็เลยไม่ออกมาอีกเลยแล้วทีนี้สักพักพอวันถัดมากำลังจะกลับแล้วตอนคืนอะไรเงี้ย น้องก็ออกมาข้างนอกแล้วก็เห็นว่าแบบเนี่ยเราอยู่ในน้องอยู่ในบ้านแต่ว่าเห็นข้างนอกเห็นเป็นผู้หญิงคนเนี้ยยืนรำอยู่แล้วก็ หักตัวบิดตัวแล้วก็คลานเข้ามาหาน้อง
เอา
จะเข้ามาในบ้านแค่นี้เลยน้องก็แบบสลบไปทันทีน้อง
โอ้ ช็อก กำลังคิดภาพตามไง
ยังไงนะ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 
แล้วก็คลานเข้ามา
โหดว่ะ
อู้อะตาล
เอาแล้วอภินิหาร
คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ทุกเรื่องอภินิหารเนี่ยแต่แหมเสียงกระแทกประตูยังมีมาแล้วเลย
หลายอย่างเนาะน้องบอกว่า10
เด็กใช่ไหม
ปีที่แล้ว
ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้อาจจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเด็กเห็นผีมากกว่าผู้ใหญ่เพราะว่า
อ๋อเห็นผีง่าย
จิตอ่อนกว่า
จิตอ่อนกว่า
โคลิกเหรอ
ฮะ
โคลิกเหรอเด็กเห็นผี
โจลี่เจลโคล่า ไม่ใช่ นั่นแหละคิดว่าเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าอย่างที่บอกเด็กเด็กมีอาจจะมีโอกาสเห็นมากกว่าผู้ใหญ่แล้วสิ่งที่เห็นอาจจะเพราะว่ามันมีเครื่องการันตีจากพี่เขาไง
เออ
เออว่าพี่เขาแบบเข้าฝัน
เออ พี่เขาก็เข้าฝันนะนู่นนี่นั่นเลยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงครับ
เออ หนูคิดว่าเรื่องหลอกเพราะ
เพราะ
ผีหักตัวแล้วผีคานอีกเหรอมันนิยายไปนิดนึงอ่ะ
คิดถึงอันนี้คิดถึงหลักความเป็นจริง
ไม่ใช่มันนิยายเออคานยังไงเออ
ว่าหักแล้วคานไม่ได้อ๋อ
อ้าวเอ็กซอร์ซิสคานท่าไหนก็คานลงมาเหอะ
มัน
ดูในหนังสิ
มันหนังเกิน
ผีเขาทำได้ทุกอย่างแหละ
ไม่มันหนังเกิน
จะลอยตัวจะทำอะไรเขาก็ทำได้หมดแหละ
มันหนังเกินตาลมันหนังเกินแล้วเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นเรียกว่าเห็นขึ้นมาจริงๆอ่ะเป็นเราเราจะนั่งจ้องอยู่งั้นเหรอ
มันหนังเกิน
จ้องดิ
นั่งจ้อง
มองไงไม่ใช่เปล่าวะ
เพราะฉะนั้น
ตอบเลยค่ะ
ขอตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง หลอกค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอาจจะแบบว่าแปลกไปนิดนึงแต่ถ้าจริงนี่คือน่ากลัวมากนะหลอนมากนะทุกคนเพราะว่าแบบมันโหดมันโหดมากมีการมาหักตัวโชว์
เฮ้ยยังไงผู้กัน
เฉลยสรุปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง
น้องไอซ์บอกว่า เรื่องจริงค่ะพี่เรื่องจริงค่ะพี่เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรอเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงค่ะพี่เรื่อง
จริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยวันนี้เรื่องจริงหมดเลยว่ะ
ใช่น้องบอกว่าเจอมาที่บ้านคุณยาย
คุณประสบการณ์อันคำความวอดของคุณช่วยอะไรมาได้ละเนี่ยตอนนี้คุณทายผิดสองเรื่องแล้วนะ
ไอ้
เอาวันนี้คุณแพ้อีก
แพ้แล้วนะ
<laughs> ทุกวันนี้เรื่องโหดมาเรื่องอะไรมาเดาไม่ออกอะนะ
ใช่ทุกคนมันโหดเกิน
โหด
เอาเรื่องจริงนะทุกคนอย่ามาหลอกนะอย่าแต่งเรื่องหลอกแล้วมาบอกว่าจริงนะอย่านะ
เออเราบอกเรื่องจริง จริง
โอเคค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะก็ตอบผิดไป2เรื่องค่ะทุกคนเลย ปูปูปู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่นี้เลย
ปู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  โอเคค่ะทุกคนก็เรื่องมันอาจจะแบบว่ามีความน่าเหลือเชื่อเกินไปใช่ไหมทำให้เราคิดว่าแบบเอ้ยมันจริง
อภินิหาร
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่จริงหรือเปล่ามันอาจจะแบบว่าโดนหลอกมาครั้งก่อนไงเรื่องตั้งเต็นท์น้องจินนี่อ่ะ ก็เลยแบบไม่ฉันไม่เชื่อก่อนนะ
ไม่แต่เรื่องผีโหดๆก็มีเยอะที่เป็นเรื่องจริง
แต่ครั้งนี้ไงทำให้ mindset เปลี่ยนไปอีกรอบหนึ่งแล้วไง
โอเค
คือตอนแรก
เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาเรื่องสลัดพล็อตมาอีก
ทุกคน นะทุกคนก็ลองส่งกันเข้ามานะคะก็อย่าลืมนะคะขอเป็นเรื่องจริงก็คือบอกว่าจริงหลอกก็คือบอกว่าหลอกแต่งมาเวอร์แค่ไหนแต่งมาเลยแต่จริงคือจริงหลอกคือหลอกนะทุกคนโอเคค่ะงั้นไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคนกับเรื่องเล่าก่อนนอน EP นี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่กด subscribe ให้ทิมมี่ไทม์ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายทิมมี่ไทม์